สวัสดีครับ วิธีการสร้างสื่อเรื่องวงกลมระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ ด้วยโปรแกรม GeoGebra นะครับ หลังจากเปิดโปรแกรมมาแล้วนะครับ เราก็ปิดแกน x y ไปนะครับ จากนั้นไปที่วงกลมนะครับ เอาวงกลมแรก Circle with Center Through Point นะครับ มาคลิกกลางหน้าจอนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ จากนั้น ไปที่โปรแกรมไปที่ตัวชี้นะครับ แล้วก็มาคลิกที่วงกลมนะครับ ไปที่กราฟิกนะครับ แล้วก็ล็อกไว้นะครับ การล็อกเนี่ยเพื่อจะไม่ให้วงกลมนี้ขยาย นะครับ ล็อกอย่างนี้นะครับ ถ้าเรามาจับในวงกลมเสร็จแล้วตรงจุด B เนี่ยเราไม่ต้องการใช้แล้วเราก็ไปคลิกตรงตำแหน่งนี้ให้เพื่อจุด B หายไป วงกลมจะได้มีขนาดคงที่ไม่ยืดไม่หดได้ จากนั้นถ้าเราจะใช้ สอนเรื่อง มุมในครึ่งวงกลมนะครับ มุมในครึ่งวงกลม ย่อมเป็นมุมฉากนะครับ ไปที่จุด A เอาจุด A มาใส่1จุดนะครับ จากนั้นก็ไปที่ตัวชี้นี่นะครับ ไปที่เส้นตรงนะลากเส้นตรง ลากเส้นตรงหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็สร้าง จุดหนึ่งจุดนะครับ มาจุดตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ซ่อนเส้นตรงนี้ไปนะครับซ่อนเส้นตรง วิธีการซ่อนเนี่ยอาจจะคลิกที่วัตถุนี้ก็ได้นะครับ หรือ ไปที่ถ้าเราไปที่ตรง Algebra แล้วก็คลิกตรงจุดสีน้ำเงินเนี่ยเพื่อให้มันหายไปนะครับ จากนั้นเราก็ไปลากส่วนของเส้นตรงนะครับ ขึ้นมาหนึ่งจุด ครับจะแบ่งวงกลมออกเป็น2ส่วนนะครับ ตรงนี้ถ้าเราไม่อยากให้เห็นนะครับเราก็คลิกขวาตรงตัว C นี้ แล้วก็โชว์ label นะครับ เอา C ซ่อนไว้ ขั้นต่อไปนะครับ มุมในครึ่งวงกลมเราก็ต้องสร้างจุดขึ้นมา1จุดนะครับ บนเส้นตรง จากนั้นก็ลาก นะครับลากเส้นตรงทั้งเส้นตรง อาจจะใช้ตัวนี้ก็ได้ครับสามเหลี่ยมนะครับ ปึ๊บนั้นลากมานี่ครับ ลาก ตรงจุด E เนี่ยก็จะเป็นมุมในครึ่งวงกลม นะครับ ทีนี้เครื่องมือวัดเนี่ย เราก็ใช้วิธีการเอามุมเลยวัดมุมเลยเนี่ยครับ select three point to line นะครับ เครื่องมือวัดมุมนะครับ มาตรงนี้เลยครับ แล้วคลิกจากจุด C จากจุดนี้นะ ครับการวัดมุมนี้วัดกันทวนเข็มนาฬิกาจุดที่มุมอยู่ตรงนี้นะครับ ลากมานี่ นะครับจะเห็นว่ามุมที่ตรงนั้นเป็นมุมครึ่งเป็นมุมฉากนะครับ ตรงนี้เราก็ออกนะโชว์ label ออกนะ ลองดูนะครับ ลงล่างนี่เป็นมุมก็วัดข้างบน นะครับตรงไหนเป็นมุมฉากหมด อันนี้เป็น ไม่ต้องพิสูจน์นะฮะเพราะเรื่องมันเยอะแยะมันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะฮะแสดงให้เห็นนักเรียนดูว่าตรงนี้คือมุมฉากมุมฉากคือมุม 90 องศา นะครับลองทำดูนะครับ